มัน
น่าติดตาม กินกับตำบักหุ่งเตะ
กินข้าว
ฮะ
ตำบักหุ่ง
กินข้าวกับตำบักหุ่ง
กินกับบักหุ่งมันก็เผ็ดดีล่ะ
มันก็เผ็ดแหล้ว
เผ็ดกะซ่างมันแหล้ว
กะซ่างมันแหล้ว
เผ็ด คันกินเผ็ดเผ็ดมันเซาไอ แม่เปรี้ยวมาเร็วๆ แม่
เขาเอิ้นมากินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง โอ้ย เสียถือซะเนาะ
ก็แล้วแลง กินแล้วแลงอันล่ะ บ่กินอีกดอก
กินมาได้กินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
โอ้ย
จักว่า เปรี้ยว สิกินหยังมื้อแลง
อันปลาเฮายังบ่
บ่ห้าม
ปลาดาวเฮาอยู่ในตู้ข้างใน ยังอยู่ในตู้ในบ้าน
ทอดว่า
ทอดแน่ มากินตำบักหุ่งทอดข้าวเดียว อบก็ได้ตัว
บ่
ทอด เออ ทอดเอา มาเด้อ มากินตำบักหุ่ง อีหล่าไปเอาอันนั้นมาๆ
แม่เปรี้ยวมาเร็ว
ไปเอากระเป๋าอีพ่อเร็ว สิเบิ่งโทรศัพท์เร็ว กระเป๋าเงินอีพ่อเด้อ สีดำมาเด้อ คุณวางอยู่พุ่นเด้อ มาเด้อ มากินตำบักหุ่ง เออ นั่นล่ะ กระเป๋านั่นล่ะ โอเค โอเค ซิกาเลต ถ้าท่านได้กินกับเหี่ยแตกเหี่ยสะหรอก มาจ้า ขอบคุณค่ะ มานั่งกินตำบักหุ่งบัดนี้ มาเด้อ มากินตำบักหุ่ง แม่นบ่
ตำหมากหุ่น
ตำบักหุ่งแหม
เผ็ดดิ
มาเด้อ กินตำบักหุ่ง เผ็ดบ่ยาย
ตำบักหุ่ง
ขนาดใส่บ่หลายเด้อ วางไว้นี่ ตำบักหุ่ง ผักกระเฉด ห่าวมานำข้างทางมาหั่น
พี่จีซื้อ
ผักกระเฉดเด้อล่ะ
ซื้อให้
ฮะ
ซื้อให้
ที่ให้ โอเค มากินตำบักหุ่งมานี่
กินตำ
กินตำบัก
มาเร็วๆ ไอ้เปรี้ยวสิกิน
ทอดปลาอยู่
ทอดปลาแล้วแลงโลดเฮา
ติดเหี่ยแตกอีกแล้ว
เออ เหี่ยแตก ยอดผักกระเฉด
ยอดผักกระเฉด เหี่ยแตก
กินตำบักหุ่งนะ
ตัวแตก
มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งเด้อ
มีแต่บอกแบน มีแต่เหี่ยแตกอยู่พุ่นน่ะ แต่เหี่ยแตก
เหี่ยแตกละค่ะ มันฮ้อนค่ะลูก
บ่ปะปะ คิดเทศโตกัน
แซ่บครับ
แซ่บอีกแล้ว
ก็แซ่บแล้วเนาะ แซ่บก็ว่าแซ่บเนาะ บ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเนาะ สันแซ่บก็สิว่าบ่แซ่บก็สิว่าจั่งใด
แซ่บบ่พี่
ก็ยังว่าคนว่าแซ่บเนาะ
พี่แซ่บบ่
เอา
พี่แซ่บบ่
บ่แซ่บ
พี่ซิมเบิ่งบ่
เอาห่มแดงเข้ามาตั้งนี่เนาะ สำบาย
ใช่
นี่แล้ว
บ่เอาไอ้นี่ล่ะ ยามมื้อแลงเฮาก็ซีดละ อันนั้น เอาอันนั้นไว้หั่นล่ะ ห่มถือแล้ว ไว้แต่
บา
จั่งยามเว็นมันจั่งบ่ฮ้อน
ค่ะ
หอยนางรมยั่วๆ จ้า อีหล่ากินบ่
บ่กินจ้า
อีพ่อป้อน
บ่กิน
นี่ไหม เผ็ดๆ นี่ไหม
บ่เผ็ด
เผ็ด
บ่เอาใส่ก็ได้เด้ล่ะ บ่เอาบัก
ผักก็เผ็ด ใส่ก็ได้ งาม
บ่ตอบ พี่บ่กิน
เก่ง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  พี่บ่กิน
เอาน้ำ
ก็ให้ยา
นี่แก้วอีหล่ะ
บ่ บ่เอาอันนั้น
สิเอาอันใด เอาแบบนี้
เดี๋ยวคือแบบนี้อะ
โอ้ย
เอาคือของยา
ของยา ของยาไปก่อน คุณมะปราง
เอากินนะ
อุ้ย แซ่บหลาย แม่เปรี้ยวเร็วๆ เด้อ แม่เปรี้ยวเบิดก่อนดิ
เจ้าของบ่ได้กิน
แม่บ่กินหอยนางรมเป็น
กินข้าวกับปลานำกันเด้
เอา มันสิเอา
โอเคปะ
พี่สิกินกระเป๋ากับกา
กับปลาทอดเนาะ
ทอดกรอบๆ เด้อเปรี้ยว
ทอดจักสองแผงก็ได้
ไม่พอตับอะ ไม่พอตับอะ
ให้บ่
ให้
ส้มนิดนึงแล้วแต่แซ่บ
แซ่บ
รอปลาทอดนำอีเปรี้ยวเนาะ
รสหมอมีน้ำมัน
สาวมะปรางคนสวยเพิ่นว่า เหงื่อแตกแล้ว
เหงื่อแตกอีกแล้ว
แม่เปรี้ยววางไหนก่อน
ไปนำบ่ ไปหาแม่ยายลี่
ไปบ่
ไป สิกลับคืนมาอีก
ไป สิกลับคืนมาอีก
คันไปแล้ว
ไปแล้ว แม่ยายลี่บ่ให้มาแล้ว
เอาไอเทียนมาผู้เดียว
เอาไอเทียนมาผู้เดียวติ เออ ก็ได้ เอาไอเทียนมาก็ได้
เอาไอเทียนมาก็ได้
ก็ต้องมีผู้มาว่ะ
ไอเทียนมาอยู่นำย่าก็ได้
ไอเทียนแห่งบ่ยาก
ไอเทียนแห่งบ่ยาก
บัดนี้ก็สิพาไอเทียนไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ น้องปางก็บ่ได้ซื้อ
เออ
แม่นบ่ ป้าลอนดอนอันเอาเงินมาให้ซื้ออันนม ก็สิให้
เอามาให้หลายปานใดล่ะ
ให้ผู้ละพันพู้นแหล้ว
เออ
ป้าว่าให้
คือดีแท้
ให้ไปซื้อชุดกับซื้อ KF พี่พ่อว่าบ่ต้องซื้อดอก KF บ่อิ่มดอก
อีหล่า ซื้อนม ได้ว่าไปซื้อนม
ซื้อนมดีกว่า ซื้อแหม่ม ซื้อแหม่มกินดีกว่า
ตาเสียบ่อึดแล้วเนาะ เผ็ดแท้ปาง
ค่ะ
บ้านพี่เปาเขาไปทางบ้านหนองโน แม่นบ้านหนองโนก็เข้ามาได้ บ้านหนองโน ทางบ้านหนองโนเข้ามาได้ บ้านหนองโจดก็เข้ามาได้ เข้ามาได้สองทาง อันทาง
ทางบ้านบ่อ
บ้านบ่อใหญ่ก็ได้ บ้านบ่อใหญ่ บ้านหนองโกก็ได้ หรือเข้ามาบ้านเบิร์นบ้านเปือยก็ได้ หรือเข้ามาทางบ้านขวาน้อยก็ได้ เข้าได้หลายทาง หันมาทางวาปีก็เข้าทางบ้านดอนหวานก็ได้ บ้านโคกบกคอก็เข้ามาได้ เข้ามาได้หลายทาง
แม่เปรี้ยวกินบ่
แม่เปรี้ยวทอดปลาอยู่ หากินปลานำแม่เปรี้ยว
เผ็ดติยาย
อีหยัง แมงวันแต่
แมงวันติ มันเป็นน้ำบักฮุ่ง บ่ได้กระเด็นไปฮอดพุ้นจักเทื่อ
แมงวันเจาะ
มาเด้อพี่น้องป้องปกและพี่น้องป้องปก
อ้าว ไปไสล่ะ อันน่ะ อันนั้นอีหล่ะ คือ
หอยนางรมยั่วๆ จ้า หอยนางรมยั่วๆ จ้า เปาส่งแมสไปให้แม่บ่ เปา แม่เปาลืมบอกว่าแมสมันเหลือบ่หลาย ว่าสิเก็บไว้ใช้เองนะครับแม่ ก็เลยบ่ได้ส่งเด้อครับ ขอโทษนำเด้อ ตอนแรกว่าสิส่งแล้วนับเบิ่งว่ามันเหลือบ่หลาย บ่ฮอด
เหี่ยแตก
มันบ่ฮอดแหม
อีกแล้ว
ก็เลยว่า เออ เดี๋ยวเปาสิขอเก็บไว้เอง สวัสดีพี่ลอนดอนด้วยนะครับ สวัสดีป้าเด้อ สวัสดีป้าลอนดอน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพร้อม ป้าให้เงินไปซื้อแมมนะ สวัสดีป้า สวัสดียาย แล้วก็มะปรางคนสวย กินตำบักหุ่ง
กินตำบักหุ่งค่ะ
กินตำบักหุ่ง เออ นำหลานหลานมาตำบักหุ่ง
ที่มาของคำว่าตำบักหุ่ง
มันสิเหี่ยดอก
น้องปางน่ารักเนาะ น่ารักบ่ น่ารักบ่ เบิ่งหยังอยู่ขี้ตาเบิ่งก็ได้ เออ ขี้ตาเบิ่งนั่นมันปั้นสร้างได้
แอะ
เพิ่งตื่นมาป้าเพิ่งตื่น ป้าได้เลขตัวใดอีกเนาะงวดนี้ <laughs> คิดอยากตำยามมื้อแลง ไปเห็นยอดผักเกษตรงามๆ ก็เลยแบบ ซื้อหอยนางรมมาเมื่อวานนี่ นี่ซื้อหอยนางรมมา เมื่อวานนี่ก็เลยอยากกินตำกับหอยนางรม ตำเอง แซ่บ แต่ว่าเพิ่งกินเพิ่งเสร็จ เป็นคนเหงื่อหลายนะคะ เอาผักเกษตรอุ้มใส่ นี่ผักเกษตร ยอดผักเกษตร ยั่วๆ ยาวๆ สิ แม่ใหญ่บ่ทันได้กิน แม่ใหญ่ถ่าปลาทอดอยู่ ปลาทอดแม่ อสม. ลูกๆ ที่ลองซื้อให้
ตุบตุบ
มื้อนี้ขายของบ่คะ
ตาพี่เจ็ก
มันสิขายกระเป๋าบ่
หาย
มื้อนี้บ้านมาพาบ่
แม่มาฟาดอก
ขายอยู่บ่ บอกลูกค้าเด้อมื้อนี้ขายอยู่เด้อจ้าบอกเด้อ
หายจ้ะ
ขายอยู่เด้อจ้า เว้าดู
เอ้าจะล่ม
บอกลูกค้าขายอยู่เด้อจ้ามื้อนี้ว่าจั่งซี้
เว้าบ่เป็น
ขายอยู่เด้อจ้า เฮ้ย แซ่บ
ฮ่า
แซ่บหลาย
แซ่บหลายอีกแล้ว ตุ๊บป๊าป๊า ตุ๊บป๊าป๊า
แซ่บหลายเนาะ
โอเค
ถ้าเออนะ
มา ทอดปลาพร้อม
เราได้ไข่ดาวด้วย
อุ้ยมีไข่ดาวพร้อม ว้าว
ไปไข่ดาวกินพร้อม
เอาสิ เอายอดนี่ออก
ยังมีไข่ดาวน้ำ
ฮะ
ยังมีไข่ดาว
เออ เอาไว้หั่นล่ะ
ตาพี่มีไข่ดาว
ไข่ดาว มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน แล้วแลงเลย จังมันไปไสบุพี่น้องอยู่ในบ้าน แฝดน้อยบ่ทันมาค่ะ
แม่เอาหลอดทีเนี้ย
เอาหลอด
เอาหลอดยี่หล่าซักอยู่ไสหั่น
บ่เห็นมันตด แม่บ่อยากเอาอันนี้
เดี๋ยวก็ว่าเอา เดี๋ยวก็ว่าบ่เอา
เอา
จักสรุปแนวใด พี่หล่าสิเอาอันใด
เอาน้ำโชค
น้ำโชคบ่ น้ำโชคเปรี้ยว ลูกสู้อยากได้น้ำโชค ลูกเทวดา
เอามา
มาเด้อ บัดเอาให้แม่เปรี้ยวกินบัดนี้
เหียเด้อ นั่งเด้อ สินั่งใส่ ไม่นั่ง
ก็ได้
ได้บ่ ฝากกระเป๋า ฝากอันนี้เด้อ
โอ้ย เหียแตก
เอาวางไว้นี่ จะตำลมเด้อ
ไม่เอาเนี่ย
เอาเข่าเตี๋ย จ้ำกับอันเนี้ย เอาคือดีแท้ นี่เขาก็ทอดไข่ไหมเนาะ คุ้นเนาะ
ปลาทอดไข่มันจะแซ่บค่ะ
ป๊าด แซ่บบักคักบ่เนี่ย เอาดีตอนมันใส่มันจะรู้
ทอดไข่กับปลาทอด เบรกฟาสต์ โอ้แม่นนี่ นี่อาหารแลงดินเนอร์
<laughs>
ใต้แสงอันอีตาเวน
คือบักหอย พุ่นน่ะ บักหอย
เบิ่ง แม่
เออ
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเบิ่งอะไรคะ
แม่พูดนะ พูดตรงๆ พูดนะ
เอ๊ะ
ว่า
ตะเวน
ตะเวน
เอาสิ
ตะเวนมันตกแล้ว
อันนี้ไว้นี่ แล้วก็
มันจะตก
อันนี้ไว้นี่เลย
ไม่ตกหรอก
ส่วนเอา แล้วก็เอาจานออก มันจั่งบ่เคียงเฮา เออ นี่ นี่ค่ะ
ฝากไว้
ปึ๊บ นี่ เลิศ สะแมนแตน ผักกับแซ่บ ให้ป้ากินนำแหน่พะนะ ให้ป้ากินนำบ่ ให้กินบ่บอกเด้ล่ะ ให้กินอยู่จ้า
ไม่กิน
ให้กิน
ให้กินอยู่จ้า
อ้าว
ให้กินอยู่จ้า
แม่
พี่จะเอาหยัง
อันทอดปลาพี่ลอนดอนทอดปลาอันปุกลุก ทอดปลาปุกลุกอสมขาย พี่ร้องแล้วซื้อให้ ร้อยเอ้ย2,000 บาทมันนี้2,000เงิน20 แพ็ค อื้อหือ
เอ้า
เอาอีกว่ามีทอดไข่เอาก่อน
อีพ่อแปลกคือบ่ตื่นมากินข้าวล่ะ
แต่กินแซ่บๆ
ว่าแปลก กันมันทื่อน่ะ
ฮะ
กินเบื่อแต่
กินเบิดเล่นบ่กินเบิดก่อนเลยบ่ บ่จงไปไถบ่แป๊กบ่ จงบ่ อย่าเล่น ให้กินน้ำ โมเมนต์กินข้าวแลง
กินกินนิดดัง
อืมเพชรสิกินเห็ดหยังคะ
เศร้ากินแล้ว
ก็อยากเนาะ
เศร้ากินแล้ว
ตอนนี้อยู่ทางพุ่น7:30ครับ
แม่ผู้ใดกินของฟรีเบิด
ตอบแทนเลา
เออ
ตัวนี้แล้วผู้ใดกินเบิด
7:30 7 โมงเช้า
มันบ่มีผู้กินกันดอก
เพื่อแปลก เพื่อตับมันล่ะ แม่เปรี้ยวแล้วล่ะกินเบิด
อืม
บ่ได้กิน
ให้เพื่อได้กินเบิด
แม่เปรี้ยว
บ่
เอาบ่นี่ปลา
พอเอา
เออนี่พ่อกินไข่กันเด้อกินนำแหน่เด้อจ้าลูกสาว นี่ล่ะคือบ่กินไข่บ่ กินบ่ไข่กินบ่ เออเอาซ้ำข้าวใส่เอาน้ำออกเร็วๆให้อีเปรี้ยวป้อนเร็วๆแม่เปรี้ยว
มันบ่ป้อนมันกินเอง
อืม
จ้ำเบะนี่ไข่แดง
นะ เดี๋ยวเอามันมา
โอ๊ยร้อน
อยากเอาอันใด
<chuckles> ฮ้อนเข้าก็
ร้อนไข่
<chuckles>
มันก็บ่ต้องกิน
เอาไก่กินได้ไหมอยากกินเนาะ
อืม อยากกินนำลูกนำเต้า
แม่
อืม
จะมามีหัวจัง
ป้าก็สิไปทอดไข่กินนี่ป้าว่า
อืม อืม อืม
เฮ็ดเป็นเบรกฟาสต์ดิป้า
อืม
หมอ
เฮ็ดเบรกฟาสต์
จ้ำอันใด
เอานี่เอานี่จ้ำนี่พอนี่เอา
หมอ
ยากเอง
จ้ำบักหุ่งบ่
ตำบักหุ่ง
ยากอีกแล้วป้ามาเบิ่งก็เลยว่าป้าสิเบื่อเดะบัดนี้มาเบิ่งยามใดก็มีแต่หยอ
อืม
เอาคือเองหั้นเนาะ
เรียกเอาหม้องกินโลดอยากกินหม้องใดก็จ้ำโลด บ่มีผู้ยากกินดอก
คือเป็นตาแซ่บสิทอดไข่อีหลานเนาะ
จ้ำเลย จ้ำเบะ จ้ำเบะ เร็วๆ ดิ ป้าจังมันสิมาลาดกินก่อน เร็วๆ
อีจังมาเห็น
สีกเลย
อีจังมาเห็นมันมือสองนิ้วมันสิจับ
จับกินก่อน
กินเลยดิ จับ
อยากกินนี่พอกัน
อยากกินเลย
อีพ่อจ้ำเอาเนี่ยมันเนาะ ให้พ่อจ้ำเลยเนาะ
ฝุ่นฝนมาแล้วฝุ่น
เฮ้ยพ่อป้อน กินบ่
ไม่อยากกินอ่ะเนาะ
มันกินใช่หรอ นี่เดี๋ยวเอาแม่สีให้
ไข่ขาว ไข่ขาว นี่ แบบนี้ทำมากินอันนี้
ไม่ใช่น่ะ มันก็เก่งแท้ มาเก่งมากคักเลย
เออ คำในเถอะเนาะ
มา
เขาบอกไงแล้ว
โอ้ หย่ำเลย อู้ เก่งแต่ว่าป้าลอนดอนนู่นน่ะ หนูกินบักหลายเลยป้า
แม่บีไว้ให้อีกวะ ปลามันตาย
พอลุงลิงเบิ่งอยู่บ่ ลุงลิงอ่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวบ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มื้อนี้หนูไปนามาบ่
มื้อนี้หนูไปนาบ่
ไปนาไปหาอีโบบ่ ไปหาควายน้องควายบ่ ควายเป็นไหนเนี่ย
ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เท่าไหร่
ใกล้ออกลูกไป
มันออกลูกแล้ว
มันอันนี้เด้อล่ะ มันอยู่ใส่โซนนี้พอแม่นบ่ ควายแบบนั้นแม่นบ่ ตัวใหญ่เนาะ
ฮะ มันกำ มัน